ตัวไหนชิงตัวไหน เดี๋ยวพ่อใจเย็น
ขึ้นก้อนเอาโลดนี่เอาตัวนี้โลดนี่
พ่อ โอ้ที่เสียบเลยอีพ่อ
ปลาผูหรือปลาแม่นี่
โดนปลาผู ที่เสียบมันนี่สมัย
เห็ดจะคล้องอีกแล้ว ตายอยู่เนาะ
ตายอยู่
ระยะประมาณ20 เมตรครับ น่าจะเป็นชะโดตัวผู้ คือจังหวะแกขึ้นสวยเนาะ ปกติก็น่าจะรอชะโดตัวเมีย แต่จาก2คลิปที่ผ่านมา <laughs> ไม่รอแกละ เจ้าตังบุยิ่งหรือจะติดเสพ
ติดเสพ ก็ค่าไทยคลิปมันอยู่เดิม ไทยตัวนี้ไทยเด้อ ลงสนาม
นั่นเลยฟองอากาศขึ้นตรงนั้นเลย เดี๋ยวรอดูอีก1ตัวครับ
อีก2ตัว
พานบอยบอกว่าที่ กอหญ้าเนี่ย เจอ3ตัว ขึ้นห้างรอบนี้เจอชะโด3ตัว โอ้ยเอิ่นผมมายิงกะคักด้วยนี่ เป็นการตอกย้ำทฤษฎีเดิมๆนะครับที่เป็ดนักล่าเคย ถือปฏิบัติมา อย่างเคร่งครัด จังหวะที่มีชะโดจับคู่แล้วก็สร้างรัง จังหวะจะดีแค่ไหนหรือว่าจะ ปลาขึ้นช้าขึ้นจิบ เหมาะที่จะยิงแค่ไหนก็อย่าไปยิงถ้ามันไม่ใช่ปลาตัวเมียนะครับ คลิปนี้เป็นการตอกย้ำทฤษฎีเดิมที่ว่าการยิงปลาชะโดตัวผู้ก่อนนะครับ ถือเป็นผลเสียอย่างร้ายแรง โอกาสที่เราจะยิงปลาชะโดอีกตัว ซึ่งเป็นปลาชะโดตัวเมีย ไม่มีเลยนะครับ <laughs> ด้วย เหตุการณ์เริ่มต้นที่ว่าพลานบอยนะครับกับเป็ดนักล่าแบ่งกันนั่งคนละห้างก็คือห้าง14 เมตรที่อยู่ฝั่งโน้น พลานบอยมานั่งอยู่ตรงที่ห้างลูกผสมสูงแค่10 เมตร แต่พลานบอยเจอปลาชะโดจับคู่แล้วก็ยังมีปลาชะโด ที่จรมาเดี่ยวๆอีกตัวหนึ่ง ไซส์พอๆกัน ราวๆ3 กิโล ปลาจับคู่เป็นปลาคู่เล็กนะครับก็อยู่ประมาณ2บวกนิดๆเป็ดนักล่า มานั่งไม่ถึงนาที เห็นขึ้นมาอย่างสวยก็เลยจัดลงไปปรากฏว่าพรานบอยบอกเป็นชะโดตัวผู้นะครับ ในสูตรของเป็ดนักล่าต้องยิงชะโดตัวเมียก่อน แล้วสุดท้ายชะโดตัวผู้จะไม่หนีไปไหน ก็จะได้ยิง ทั้งสองตัว แต่ทฤษฎีวันนี้ เหมือนเป็นการตอกย้ำ ถ้ายิงปลาชะโดตัวผู้ก่อน ก็คงได้กินอยู่แค่นั้น พานบอยลงไปงมครับถือกล้องใต้น้ำลงไปด้วย ซูมไปใกล้ๆ น้ำไม่ลึกนะครับมองเห็นเท้าพานบอย โบกโบกอยู่น้ำตรงนี้น่าจะประมาณ ไม่ถึง3 เมตร นั่นเลย <laughs> โอ้ยอย่างที่คาดครับ2บวกบวก <laughs> โอเคเอาขึ้นเรือ ได้ตัวเดียวครับได้ตัวเดียว โอเคไป ก็ยิงนัดเดียวด้วย ยิงนัดเดียว ชะโดมาตั้ง3ตัวนะครับ แต่ได้ยิงแค่ตัวเดียว ยิงไปนัดเดียวกลัวมันตกใจกลัวมันจะหนี ก็หนีจริงๆนะครับ ยิงชะโดตัวผู้ ตัวเมียไม่อยู่เลย คราวก่อนก็ทำคลิปไปแล้วว่าเมียทิ้ง นี่น่าจะเป็นเมียทิ้งภาค2คลิปเนี้ย <laughs> ชะโดตัวผู้จมลง เมียหายไปเลยครับทิ้งไปเลยไปเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ โอเคขึ้นห้างมา5 วันติดๆแล้วนะครับ ไม่พลาดเลย เว้น2 วัน 3 วันมาขึ้นเว้น 2-3 วันมาขึ้น ห้างลอยน้ำที่ยิงคลิปก่อนโน้นอยู่โน้นเมื่อวานก็ มีน้องชายไปขึ้น เห็นว่าเจอชะโดเข้า ช่วงเย็นๆยิงไม่ทันว่างั้นยิงไม่โดน ช่วงนี้น่าจะเป็นจังหวะชะโดเข้าดีเลย เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับโดนตรงไหนยิงเป็นนัดเดียวเน้นๆเลยครับ มาดูชะโดเมียทิ้งตัวนี้กันใกล้ๆนะครับ จังหวะเป็ดนักล่ายิงแค่นัดเดียวนะครับก็ อาจจะเล็ง ตรงบริเวณต้นคอนะครับแต่ว่ากระสุนน่าจะลงต่ำนิดหน่อย หลังๆนี่เป็ดนักล่ายิงพลาดบ่อย เล็งด้วยกันแหละเล็งด้วยกันกับพานบอยแหละแต่ว่า <laughs> พานบอยปิด safe ไว้2 วันแล้ว พานบอยไม่ยิง2 วันแล้ว safe ทำงานได้ดีมากครับ ปืนลืมปลด safe เป็ดนักล่าเลยซัดคนเดียวไปนัดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าชะโดเมียทิ้งตัวเนี้ยหนักเท่าไหร่
2 โล 5
เดาว่าเป็ดนักล่าเดาว่า2 โล 7เอ้ายังดิ้นๆอยู่เลยนะครับยังไม่ตาย
2 2 4
2.7 ไหม โอ้2 กิโล 4 ขีด โอ้ยไม่ถึง2 โล 5ด้วยซ้ำ เป็นชะโดตัวผู้ขนาดเล็กนะครับ โอเคโอเคคลิปนี้ปิดจ็อบที่ตัวเดียวนะครับเจอชะโดคู่แต่ว่าได้แค่ตัวเดียวเพราะว่าเรายิงปลาชะโดตัวผู้ก่อน เป็นคลิปปลาชะโดเมียทิ้งอีกคลิปหนึ่ง ถือว่าเป็นทฤษฎีที่ ได้ผลดีนะครับถึงแม้โอกาสยิงจะมีน้อยหรือว่าโอกาสยิงจะไม่มีเลยยังไงก็ขอให้เลือกยิงตัวเมียก่อน ซึ่งจะมีโอกาสยิงตัวผู้อีกตัวหนึ่ง แต่ถ้ายิงตัวผู้แบบนี้นะครับไม่มีโอกาสยิงตัวเมียเลยตัวเมียหายจ้อยเลยนะครับทิ้งผู้ไปเลย คลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามครับกดติดตามช่องเป็ดนักล่า คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ